หมูสมญาเผยห่วงสุดท้ายสามีโป๊งเหน่งก่อนจากไปพูดถึงลูกชายไว้ซึ้งมากถือเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นในวงการตลกไทยกับการจากไปของโป๊งเหน่งเชิญยิ้มหลังจากที่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเนื่องจากอาการไม่สู้ดีและหมอแจ้งว่ารอดูอาการและให้ทางครอบครัวทำใจแล้วและในเวลาต่อมาเฮงเฮงเชิญยิ้มได้แจ้งข่าวร้ายว่าคุณพ่อโป๊งเหน่งเชิญยิ้มได้จากไปแล้วในวัยห้าสิบเก้าปีด้วยอาการสงบเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีวันที่สิบกรกฎาคมโดยบรรยากาศที่ศาลาสหสามัคคีธรรมวัดช้างใหญ่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาญาติและครอบครัวตั้งบำเพ็ญกุศลโป๊งเหน่งเชิญยิ้มมีกลุ่มศิลปินตลกแต่งหน้าฟรีจากสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยมาแต่งหน้าให้กับโป๊งเหน่งเชิญยิ้มก่อนจะมีพิธีรดน้ำซึ่งร่างของโป๊งเหน่งเชิญยิ้มแต่งกายในชุดสีขาวทั้งชุดนายยูโรอายุ ยี่สิบสอง ปีลูกชายของโป๊งเหน่งเปิดเผยว่าเบื้องต้นสำหรับการจัดงานพิธีฌาปนกิจของคุณพ่อจะสวดอภิธรรมตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคมและฌาปนกิจวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมด้านนางหมูสมญาภรรยาของโป๊งเหน่งทันทีที่เดินทางมาถึงศาลาวัดพอเห็นร่างไร้วิญญาณของสามีถึงกับทรุดตัวและร้องไห้ปานจะขาดใจกล่าวเพียงสั้นๆว่าโป๊งเหน่งฝากให้ตนดูแลครอบครัวและอยากให้ลูกชายเจริญรอยตามตนเองจะได้มีรายได้มาดูแลครอบครัวขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ